สำหรับวันนี้มาดูข่าวดีสำหรับผู้ที่กำลังจะซื้อรถ อี วี วันนี้ธุรกิจเช่าซื้อคึกคัก รับแพ็กเกจรถ อี วี ผนึกพันธมิตร อัดแคมเปญชิง Market Share คาดว่าปีนี้ตลาด อี วี รวมกว่า ห้าพัน คัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดย ลีสซิ่งกสิกรไทยหาพาร์ทเนอร์บุกตลาด เล็งปล่อยกู้พันล้าน ที เอ็ม บี ธนาชาติได้จับมือ เอ็ม จี Great Wall และ Volvo อัดดอกเบี้ยเฉลี่ยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ด้านกรุงศรีออโต้และ เค เค พี ก็พร้อมเต็มสูบ โดยคุณธีรชาติจิรจรัสพร กรรมการผู้จัดการบริษัท ลีสซิ่งกสิกรไทยจำกัด เปิดเผยว่าจากการที่รัฐมีนโยบายส่งเสริมการขายและผลิตรถ อี วี ออกมา คาดว่าจะทำให้ตลาดมีความคึกคักมากขึ้น โดยภาพรวมยอดขายรถไฟฟ้าหรือ อี วี ในปี สองห้าหกห้า ก่อนจะมีนโยบายส่งเสริม อี วี ของรัฐบาล คาดการณ์กันว่าจะอยู่ที่ ห้าพัน คัน มูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาท จากปี สองห้าหกสี่ ยอดขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คัน โดยอย่างไรก็ดีมองว่าผลบวกต่อตลาดรถ อี วี จะอยู่ในช่วงครึ่งหลังของปี เนื่องจากผลของมาตรการภาษีจากกรมสรรพสามิตน่าจะเริ่มในเดือนพฤษภาคมนี้ ประกอบกับแพ็กเกจที่ผู้ซื้อจะได้ส่วนลด เจ็ดหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ผ่านทางผู้ผลิตรถยนต์ที่จะต้องเตรียมความพร้อมแผนการผลิตและการเข้าร่วมโครงการที่ชัดเจนก่อน ค่ายรถที่มีความพร้อมตามเงื่อนไข โครงการสนับสนุนราคาและภาษีในช่วงไตรมาสที่ สองถึงสาม นี้ น่าจะมีเพียง เอ็ม จี และ จี ดับเบิลยู เอ็ม ส่วนทางค่ายญี่ปุ่นน่าจะได้เห็น โตโยต้านำรถ อี วี มาขายในช่วงปลายปี ส่วนรถญี่ปุ่นค่ายอื่นๆ คงกำลังเร่งเตรียมความพร้อม แต่ปีนี้ก็จะมีการเปิดตัวรถ อี วี อีกหลายรุ่นจากหลายสัญชาติ โดยสำหรับกลยุทธ์ของบริษัทได้สอดคล้องกับนโยบายธนาคารกสิกรไทย ภายใต้โครงการ Go Green Together ซึ่งมีการออกแคมเปญ Green Zero โปรแกรมพิเศษสำหรับลูกค้าที่ออกรถ อี วี รับสิทธิ์ขับฟรีผ่อนศูนย์บาทเป็นเวลา เก้าสิบ วัน ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายน และจะพิจารณาโปรโมชั่นเพิ่มเติม เพื่อสนับสนุนให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อรถได้ง่ายขึ้น ขณะเดียวกันบริษัทอยู่ระหว่างเจรจาพันธมิตรธุรกิจในส่วนของผู้ผลิตและผู้ขายรถยนต์ อี วี ทั้งในส่วนที่ทำตลาดอยู่แล้ว และรายใหม่ที่สนใจเข้ามาในตลาดทางแบรนด์จีน ญี่ปุ่น และยุโรป สำหรับการสนับสนุนนโยบาย Go Green Together จะรวมถึงกลยุทธ์การทำตลาดกลุ่มรถไฮบริดและ Plug-in Hybrid ด้วย เนื่องจากปัจจุบันมีสัดส่วนยอดขายสูงกว่าตลาด อี วี หลายเท่า โดยภาพรวมตลาดรถยนต์ในปี หกสี่ ตลาดรถสันดาปมีสัดส่วน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ เจ็ดจุดหกสอง แสนคัน ส่วนตลาดรถไฮบริดและ Plug-in Hybrid สัดส่วน หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือราว ห้าหมื่น คัน และคาดว่าปีนี้สัดส่วนเพิ่มขึ้นเป็น เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาด อี วี มีสัดส่วนเพียง ศูนย์จุด สามเปอร์เซ็นต์ จำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบ คัน และคาดว่าปีนี้ยอดขายจะมากกว่า ห้าพัน คัน แต่ยังคิดเป็นสัดส่วนไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทางด้านคุณคงสินคงคา ประธานเจ้าหน้าที่ด้านธุรกิจสินเชื่อยานยนต์ธนาคารกรุงศรี ได้เปิดเผยว่าปีนี้จะเห็นค่ายรถเตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าอย่างคึกคัก ซึ่งกรุงศรีออโต้วางแนวทางรุกตลาดสินเชื่อยานยนต์ไฟฟ้าสองด้าน คือการทำงานใกล้ชิดกับหลากหลายพันธมิตรแบรนด์ผู้ผลิตรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า โดยนำเสนอโซลูชันที่ตอบสนองลูกค้าแต่ละแบรนด์ ด้วยข้อเสนอที่ดีที่สุด ทั้งอัตราดอกเบี้ย แคมเปญสิทธิประโยชน์ต่างๆ พร้อมกับขยาย Ecosystem บน Go Application by กรุงศรีออโต้ โดยพัฒนา Auto Club ให้เป็นศูนย์กลางคอนเทนต์สำหรับคนรักรถบนแอป ครอบคลุมข้อมูลที่เกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้า
สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ